สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Hunter นะครับ 3 จตุรเทพในโลก Hunter เมื่อพูดถึงตัวละครที่เก่งๆใน cartoon สายหลักแนวนี้นะครับ มักจะมีตัวละครประมาณสัก 3-4 ตัวหลักๆที่มันจะเก่งโดดออกมาจากคนอื่นเลยพอจะนึกภาพออกไหมครับ ใน Hunter x Hunter นั้นถ้าไม่นับพวกเหนือมนุษย์อย่างไอแซคเนเทโลหรือตัวละครลับอย่างพวกจินฟรีกอะไรพวกนั้นผมก็จะขอยกให้ 3 ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งในระดับ top ๆของเรื่องได้เลยครับ แน่นอนว่ามันยังไม่ใช่ตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องหรอกครับ ก็จะมีตัวละครที่เก่งกว่า 3 ตัวเนี้ยอีกหลายตัวเลย ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องนะครับ แต่ฝีมือก็เรียกว่าอยู่ในชั้นแนวหน้าเลยทีเดียวเชียวละ3ตัวละครนี้ก็คือคุโรโรลูซิเฟอร์ ฮิโซกะมอนโล อิลูมิโซดิก ทั้ง3เนี่ยเป็นเพื่อนที่รู้จักกันด้วยนะครับ คนแรกเลยก็คือคุโรโรลูซิเฟอร์ครับ เป็นระดับหัวหน้ากลุ่มโจรเงามายาอันลือชื่อ จะเรียกว่าเป็นกองโจรอันดับหนึ่งของเรื่องเลยก็ว่าได้ คนต่อมาก็คือฮิโซกะมอนโลนะครับ ก็เคยเป็นสมาชิกเงามายาหมายเลข 4 ที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อหาโอกาสสู้กับคุโรโรแค่นั้นแหละครับ และล่าสุด ฮิโซกะก็ถอนตัวออกจากเงามายานะ และถ้าใครอ่านมาถึงตอนล่าสุดเนี่ยฮิโซกะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าตามล่าสมาชิกเงามายา เรียกว่าจะไล่ฆ่าให้หมดเลยทีเดียวเชียวละคนสุดท้ายก็คืออิลูมิโซดิกนะครับ เป็นพี่ใหญ่แห่งตระกูลนักฆ่าอันดับหนึ่งอีกแล้วนะ เรียกว่าทั้ง3เนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อิลูมิรู้จักกับฮิโซกะก่อนคุโรโร่ครับ ทั้ง3มีความสัมพันธ์ที่ออกจะ แปลกๆหน่อยเนาะ เรียกว่าคบกันเพื่อผลประโยชน์ก็ว่าได้ขัดใจกันก็ฆ่าทิ้งได้อะเอาสิ มันไม่ใช่เพื่อนรักกันแบบกอคิรัวที่ แทบจะตายแทนกันได้อะถ้ามีการว่าจ้างกันให้หักหลังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ทำได้แบบง่ายๆเลยอะ <laughs> พูดง่ายๆตรงๆเลยนะตราบใดที่ยังมีผลประโยชน์กันอยู่ก็จะยังคบกันอยู่นั่นแหละครับ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะมาห้ำหั่นกันเองใช่ไหมและถ้าอีกฝ่ายมาขวางทางหรือเป็นอุปสรรคก็จะสามารถกำจัดออกไปได้ง่ายๆเช่นกันครับต่อมาเรามาดูทางด้านฝีมือหรือว่าความเก่งกาจของทั้ง3ตัวละครกันดีกว่า ผมมองว่าทั้ง3เนี่ยมีฝีมือก็ไม่ได้ต่างกันมากมายครับ ถ้าจะให้มาจัดว่าใครเหนือกว่าใครเนี่ยมันบอกค่อนข้างยาก หรือจะบอกว่าถ้าสู้กันเองก็บอกยากว่าใครจะชนะครับ เพราะมันสามารถเขียนให้อีกฝ่ายเนี่ยชนะได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจมากนัก เพราะทั้ง3คนนั้นก็มีจุดเด่นจุดดีเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะครับต่อมาเรามาดูด้านพลังเนนดีกว่า คุโรโรลูซิเฟอร์ครับ มีเนนอยู่ในสายพิเศษ เป็นสายที่หายากมากๆในเรื่องเลยนะ ความสามารถเนนก็คือจะสามารถขโมยเนนคนอื่นมาเก็บเอาไว้ใช้งานได้ครับ คุโรโรจึงเด่นในด้านจำนวนความสามารถเนนที่มีแบบว่าเยอะมากๆครับ สามารถเลือกใช้ได้หลากหลายคุโรโร่จึงประยุกต์ความสามารถเนนที่มีในการต่อสู้ได้หลายรูปแบบครับจับเซตนั้น combo กับความสามารถนี้นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะคุโรโร่เลยเป็นผู้ใช้เนนคนหนึ่งที่รับมือยากเลยล่ะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีความสามารถเนนอะไรเก็บซ่อนเอาไว้อยู่บ้างคุโรโร่เคยสู้กับฮิโซกะครับและก็ใช้ความสามารถถึง 5 อย่างเลยทีเดียวถึงแม้จะใช้ความสามารถมากมายขนาดนั้นแต่คุโรโร่ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนในการใช้ความสามารถได้แบบเนียนกริบเลย และก็สามารถเอาชนะฮิโซกะไปได้ในที่สุด ต่อมานะครับฮิโซกะมอนโลมีเนนอยู่ในสายเปลี่ยนแปลงครับ ความสามารถเนนพื้นบ้านมากเลยฮิโซกะนั้นจะมีความสามารถเนนอยู่2อย่างครับนั่นก็คือบันจี้กัมกับ texture พิสดารบันจี้กัมเนี่ยฮิโซกะก็จะเปลี่ยนออร่าเนนของเขาให้เป็นเหมือนหมากฝรั่งครับยืดได้หดได้นะครับเหนียวยึดติดสิ่งของได้ดีส่วน texture พิสดารเนี่ยมันเป็นการปลอมแปลงพื้นผิววัสดุให้เป็นอะไรก็ได้ตามต้องการนะครับแต่ในการต่อสู้นั้นฮิโซกะจะใช้เพียงบันจี้กัมในการต่อสู้แค่นั้นเองครับและด้วยพละกำลังและความฉลาดของฮิโซกะเนี่ยบันจี้กัมที่เป็นเหมือนเนนหมากฝรั่งนั้นใช้งานได้ดีมากๆนะถ้าฮิโซกะสามารถใช้บันจี้กัมยึดติดกับเป้าหมายได้แล้วนะครับเป้าหมายเนี่ยจะไม่มีทางหนีรอดจากฮิโซกะได้เลยนะ ฮิโซกะจะดึงเป้าหมายเข้ามาโจมตี หรือจะเหวี่ยงฟาดกับพื้นเพดานผนังอะไรก็ทำได้แบบง่ายดายอ่ะเพราะบาจี้กัมมันสามารถยืดหดได้ตามใจนึกของฮิโซกะครับและก็มีเพียงฮิโซกะเท่านั้นที่จะสามารถปลดมันออกได้ ในการต่อสู้กับคุโรโร่ ฮิโซกะเคยใช้บานจี้กัมยึดติดกับขาของเป้าหมายนะครับที่คิดว่าเป็นคุโรโร่แล้วก็ฟาดลงพื้นด้วยความแรงนะเป้าหมายนั้นตายในการฟาดเพียงครั้งเดียวเลยเรียกว่าเละเลยอ่ะนี่คือพละกำลังของฮิโซกะนะถ้าการโจมตีครั้งนี้นะครับเป็นคุโรโร่หรือว่าอิรุมิที่โดนเข้าไปเนี่ยไม่ตายก็คงเจ็บหนักครับฮิโซกะสามารถใช้บานจี้กัมยิงออกจากมือแล้วก็เท้าเรียกง่ายๆก็คือฮิโซกะสามารถปล่อยบานจี้กัมได้4ทิศทางเลยทีเดียวยิงบานจี้กัมไปยึดติดกับกำแพง แล้วก็ดึงตัวเองเข้าหากำแพงได้ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยมันเหมือนกับใยแมงมุมของสไปเดอร์แมนอ่ะฮิโซกะเคยใช้บานจี้กัมเอาไว้ที่เท้านะแล้วก็ใช้ท่าเท้าท่องคลื่น วิ่งไต่ผนังเพดานได้แบบง่ายดายเลยครับฮิโซกะเคยใช้บานจี้กัมรับการโจมตีจากระยะไกลเช่นรับบอลของเลเซอร์ที่เรียกว่ามันทรงพลังมากๆอ่ะ ฮิโซกะกางบันจี้กัมเอาไว้นะครับแล้วก็รับบอลของเลเซอร์ที่โจมตีมาเนี่ยบอลที่โดนกับบันจี้กัมเนี่ยมันก็ยืดไปด้านหลังของฮิโซกะและฮิโซกะก็ลังมันไว้นะ จนสามารถดีดบอลลูกนี้กลับไปหาเลเซอร์ได้ครับด้วยความแรงของบอลเนี่ยทำให้ฮิโซกะที่ฝืนรับบอลด้วยท่านี้นิ้วหักไปหลายนิ้วเลยทีเดียวตรงจุดนี้เราก็จะพอนึกภาพออกว่าบันจี้กัมมันเหนียวมากครับมันไม่ขาดเอาง่ายๆและฮิโซกะก็เคยใช้บันจี้กัมเนี่ยรับเหรียญของโกโต้ที่ดีดออกมาด้วยพลังเนนเหรียญที่โกโต้ดีดออกมาเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับกระสุนปืนเลยครับแต่ว่าโกโต้เนี่ยแฝงพลังหมุนเอาไว้ในเหรียญด้วยครับทำให้ฮิโซกะเนี่ยที่ใช้บันจี้กัมรับเหรียญเอาไว้ ก็โดนแรงหมุนจนแขนพันกันเกือบจะหักอ่ะสุดท้ายก็ต้องคายบันจี้กัมออกครับฮิโซกะนั้นเป็นคนที่ใช้สิ่งของรอบตัวมาเป็นอาวุธได้ดีมากครับ ฮิโซกะเคยยิงบันจี้กัมไปติดกับตุ๊กตามนุษย์นะหรือจะมองว่ามันเป็นคนคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็เหวี่ยงรอบตัวนะครับเพื่อโจมตีเป้าหมายรอบๆเลยการที่จะจับคนคนหนึ่งมาเหวี่ยงรอบตัวได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ถ้าไม่แข็งแรงนี่ทำไม่ได้นะนั่นนะก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับพูดมากกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ว่าผม ค่อนข้างเชียร์ตัวละครตัวนี้มากกว่าอีก2ตัวนะเรียกว่าชอบมากกว่าอีก2ตัวเลยไว้หนักไปหน่อยก็ได้ <laughs> อ่ะต่อมาคนสุดท้ายนะครับอิลูมิโซดิก อิลูมินั้นมีเนนอยู่ในสายควบคุมครับสายนี้ผมมองว่าค่อนข้างโกงนะมันเป็นแนวเงื่อนไขอ่ะถ้าทำตามเงื่อนไขสำเร็จก็จะควบคุมอีกฝ่ายได้แบบว่าทันทีทันใดสำหรับอิลูมินั้นจะใช้เข็มเป็นอาวุธนะครับแล้วก็ใช้เข็มในการควบคุมด้วยอิลูมิสามารถโจมตีจากระยะไกลหรือใกล้ก็ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าโดนเข็มจิ้มเข้าไปก็จะโดนควบคุมทันทีเลยทีเดียวเรียกว่าจบเกมเลยครับเพราะอิลูมิจะทำอะไรหรือว่าสั่งอะไรเป้าหมายที่โดนควบคุมก็ได้นะพลังสายควบคุมนั้นเท่าที่เห็นมาเนี่ยมันแทบจะไม่สนใจความต่างของพลังเนนด้วยครับก็ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นว่าอุโบกินที่มีพลังเนนมหาศาลของสายเสริมพลังเลยนะถ้าโดนอิลูมิที่มีพลังเนนน้อยกว่าเนี่ยจิ้มเข็มเข้าไปเนี่ยก็โดนควบคุมได้เหมือนกันครับและอิลูมิก็จะมีเข็มอยู่จำนวนมากนะครับที่ซ่อนอยู่ตามร่างกายครับอิลูมิเคยใช้เข็มควบคุมคนรอบตัวนะเพื่อสร้างมนุษย์เข็มจำนวนมากที่จะทำตามคำสั่งของอิลูมิแบบไม่กลัวตายเลยครับ นึกภาพว่ามันเป็นฝูงซอมบี้ที่วิ่งได้ครับแต่น่ากลัวขนาดไหนสรุปเลยนะครับทั้ง3เรียกว่ามีดีกันคนละรูปแบบเลยเนาะและด้วยความสามารถเหล่านี้นะครับผมจึงเรียกว่าเป็น3จตุรเทพแห่ง Hunter x Hunter ได้เลยแต่ถ้าจะให้ผมจัดอันดับฝีมือแบบฟันธงไปเลยตอนนี้ในคลิปนี้เอาอย่างนี้แล้วกันครับผมขอจัดตามความรู้สึกไปเลยแล้วกันเนาะง่ายๆดีผมก็จะจัดแบบนี้นะครับที่1เนี่ยผมให้เป็นคุโรโรลูซิเฟอร์นะครับ เพราะคุโรโรเนี่ยเคยเอาชนะฮิโซกะมาแล้วนะถึงแม้จะเป็นการต่อสู้ที่ฮิโซกะเสียเปรียบเอามากๆก็ตามนะถ้าได้สู้กันแบบว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไรสุดแท้จะคาดเดาได้ครับอันดับ2ก็ยกให้ฮิโซกะละกันครับไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นตัวละครที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว <laughs> อันนี้ขอลำเอียงนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ฮิโซกะมีบทบาทโชว์ของโชว์พลัง โชว์ฉากต่อสู้มากกว่าอิรุมิด้วยครับ ต่อมานะครับก็คืออิรุมิที่ได้อันดับ3เนี่ยก็เพราะว่าบทบาทยังน้อยอยู่ครับ แต่โผล่มาทีก็เอาเรื่องอยู่นะ และถึงแม้จะดูว่าอิรุมิก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่าใช้เข็มควบคุมคนอื่น แต่อย่าดูถูก เข็มมนุษย์ของอิรุมินะครับ มันเป็นตัวพลิกเกมได้ดีเลยทีเดียวเชียวละก็อารมณ์เหมือนว่าถ้าอิรุมิกำลังจะแพ้เนี่ย แต่สามารถเสียบเข็มได้ก็พลิกกลับมาชนะได้เลย สรุปมันก็เป็นเพียงแค่การจัดอันดับของผมแบบตามใจผมล้วนๆเลยนะ เพื่อนๆคิดว่า 3 คนนี้ใครเหนือกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทั้ง 3 คนนี้เหมือนกันนะ ก็คือทั้ง3เนี่ยสามารถฆ่าคนแบบไม่สนใจอะไรนะครับ หรือว่ารู้สึกอะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าโตมาแบบไหนก่อนเนี่ยเคยถามคุโรโร่ว่าทำไมถึงฆ่าคน คุโรโร่นั้นตอบแทบไม่ได้นะครับ ใช้เวลาครุ่นคิดอยู่นาน เพราะว่าคุโรโร่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะแล้วก็แทบไม่สนใจเลยเสียด้วยซ้ำอ่ะก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง เหมือนถามว่าทำไมถึงชอบกินข้าวอ่ะ <laughs> ทางฝั่งของอิลูมิเนี่ยใช้เข็มเสียบคนมาทำเป็นของเล่น ใช้งานมนุษย์เข็มพวกนี้เป็นโล่มนุษย์แบบไม่ได้สนใจอะไรอ่ะตายก็หาใหม่ และแน่นอนนะครับอิลูมิเป็นนักฆ่า เขาฆ่าคนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับฆ่าจนชาชินไปแล้วครับ ทางฝั่งของฮิโซกะคนนี้ก็อารมณ์แปรปรวนง่ายนะ บางทีมีอะไรมากระตุ้นเนี่ยก็ทำให้อยากฆ่าคนแล้วครับ หรือเรียกว่าฆ่าคนแก้เบื่อก็ว่าได้ ตอนสอบฮันเตอร์เนี่ยมันน่าเบื่อนะ ก็เลยไล่ฆ่าผู้เข้าสอบเล่นซะเลย สนุกดี <laughs> ในช่วงแย่งป้ายที่เจอกับคุโรปิก้ากับเลโอริโอเนี่ยทั้งสองไปกระตุ้นความอยากของฮิโซกะครับทำให้ฮิโซกะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ กระหายอยากจะฆ่าคนเต็มแก่เลยเรียกว่าไม่สนใจแล้วล่ะ ถ้าเจอใครตอนนี้ก็จะฆ่าให้เรียบเลย ฮิโซกะเป็นคนที่ชอบต่อสู้กับคนเก่งๆนะครับ แล้วก็มีนิสัยในการชอบฆ่าคน จะเรียกว่าเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เอาละครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงลืมกดไลค์กดติดตามให้ Maya Hunter เพื่อที่สนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ donate สนับสนุนเข้ามาเนี่ยยังไงก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเลยละกันนะครับ หรือใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ